สวัสดีครับ Bike TuneUp นะครับ วันนี้เราจะมาให้ดูขั้นตอนการทำ Full Service จักรยานของทางร้านนะครับ ว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับ มาถึงแล้วก็ต้องตรวจสอบกันนะครับว่าเกียร์เบรกทุกอย่างทำงานปกติดีหรือเปล่านะครับ เราก็มาถอดโซ่กันเลยครับ Full Service ของที่ร้านก็คือจะถอดอะไหล่ทุกชิ้นเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเจลบีใหม่หมดทั้งคันนะครับกะโหลกถ้วยคอแล้วก็ลูกปืนล้อด้วยนะครับ ถ้าเป็นระบบดิสเบรกเราจะทำการถอดผ้าเบรกออกมาทำความสะอาดด้วยนะครับ สังเกตว่านี่มีช่างอยู่สองคนนะครับคลิปนี้ ต่อไปก็ทำการรื้อกะโหลกนะครับ ตัวนี้เขาใช้กะโหลกเป็น Ceramic Speed นะครับ ก็ทำการถอดออกมาอย่างระมัดระวังนะครับ ต่อไปเราก็จะไล่ถอดเฟืองถอดใบดิสนะครับ หน้าหลังเลยนะครับ แล้วก็เตรียมที่จะถอดลูกปืนล้อออกมาทำการ service นะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนของการถอดลูกปืนล้อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดูดลูกปืนออกจากตัวโม่นะครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการรื้อชุดคอนะครับ เพื่อล้าง service เจลบีถ้วยคอนะครับ อุปกรณ์จักรยานทุกชิ้นนะครับ เราจะล้างกันด้วยเครื่อง ซี อาร์ ซี Smart Washer นะครับ เครื่องตัวนี้เป็นน้ำยาไบโอนะครับ ปลอดภัยกับอุปกรณ์จักรยานทุกชิ้นนะครับ เครื่องตัวนี้ก็จะเป็นระบบปิดนะครับ จะไม่ทิ้งน้ำยาลงแหล่งน้ำสาธารณะเลยนะครับ ปลอดภัยกับจักรยานแถมยังปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมด้วยครับ เราก็ทำความสะอาดชุดลูกปืนคอนะครับ บนล่างให้สะอาดเลยนะครับ ไม่สะอาดเราก็ล้างซ้ำอยู่แบบนั้นนะครับ เพราะน้ำยาเรามีไม่จำกัดนะครับ ล้างได้เรื่อยๆครับ ก็มาทำความสะอาดเฟรมนะครับ ไล่ขัดคราบสกปรกตามเฟรมตามซอกต่างๆนะครับ ตามจุดคาลิปเปอร์เบรกต่างๆนะครับ แล้วก็ล้างเสร็จแล้วก็มาทำการเป่าไล่พวกน้ำพวกสิ่งสกปรกออกให้หมดนะครับ ต่อไปก็ถึงคิวกับชุดขับนะครับ เอาโซ่เอาเฟืองมาแช่น้ำยาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาไล่ถอดชิ้นส่วนน็อตทุกอย่างให้มันแยกชิ้นส่วนกันนะครับ เราก็จะแกะซีลลูกปืนนะครับ กะโหลกลูกลูกปืนล้อนะครับ ไว้แช่น้ำยาไว้นะครับ อันนี้เขาใส่ลูกรอกแต่งของ Ceramic Speed ด้วยนะครับ ก็มาถอดแยกชิ้นแกะซีลออกนะครับ เตรียมล้างด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาไล่ทำความสะอาดพวกชุดจานนะครับ ตีนผีสับจานอะไรต่างๆนะครับ ล้างให้หมดเลยครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาดนะครับ เพราะว่าของเรามีน้ำยาไม่จำกัดนะครับ เราใช้ได้เรื่อยๆครับ ไม่สะอาดเราก็ขัดอยู่อย่างนั้นนะครับ ขัดจนกว่าจะออก ขัดจนกว่าจะเกลี้ยงครับ อันนี้ก็ถึงขั้นตอนการเป่าแห้งนะครับ แล้วก็เอาอะไหล่มาเรียงเป็นชิ้นๆนะครับ เพื่อให้ง่ายในการตรวจสอบอุปกรณ์นะครับ จะได้ครบชิ้นส่วนนะครับ
ตอนนี้ก็มาถึงคิวการล้างลูกปืนนะครับ นี่จะเป็นพวกบรรดาลูกปืนล้อ ลูกปืนกะโหลก แล้วก็ตัวลูกรอก ตัวน็อตอะไรเล็กๆต่างๆนะครับ เราก็จะล้างแล้วก็เอามาเรียงเป็นชิ้นๆนะครับ เพื่อให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ไม่มีอะไรชิ้นไหนตกหายนะครับ
เสร็จขั้นตอนการล้างนะครับ ตอนนี้ก็มาประกอบกลับนะครับ เราก็ใส่จระบีกันน้ำกันฝุ่นนะครับ ที่ตัวด้านนอกตัวลูกปืนนะครับ นี่ตัวชุดลูกปืนคอนะครับ ก่อนจะประกอบกลับเข้าไปนะครับ เพื่อให้มันกันน้ำกันฝุ่นครับ ลูกปืนคอเรียบร้อยก็มาต่อที่ลูกปืนกะโหลกกับลูกปืนล้อนะครับ คันนี้กะโหลกเป็น Ceramic Speed นะครับ ทางร้านก็ใช้จระบีของ Ceramic Speed นะครับ ตรงรุ่นของมันเลยนะครับ ส่วนลูกปืนตัวอื่นทางร้านจะใช้จระบีของ Shimano นะครับ ก็ไล่อัดให้ครบทุกตัวเลย ต่อมาก็จะเป็นลูกรอกนะครับ เราก็ใช้น้ำมันของลูกรอกของ Ceramic Speed นะครับ น้ำมันของมันเลยนะครับ เพื่อให้ความลื่นของมันนี้เต็มประสิทธิภาพครับ ถึงคิวลูกปืนล้อแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ประกอบลูกปืนล้อกลับเข้าที่นะครับ ทาจระบีตามแกนตามเสื้อลูกปืนต่างๆนะครับ ก็มาไล่ประกอบพวกชุดจานนะครับ เช็คน็อตย้ำ torque ทุกตัวนะครับ เป็นระบบดิสเบรกเราก็จะมาทำความสะอาดตัวผ้าเบรกด้วยนะครับ ใช้น้ำยาล้างผ้าเบรกโดยเฉพาะเลย สังเกตดูว่าดำเลยครับ ที่เช็ดออกมา ก็มาไล่ฉีดสเปรย์เคลือบเงานะครับ ฉีดทั้งคันเลยครับผม ให้ให้ฉ่ำวาวไปทั้งคันเลย แล้วก็มาประกอบกะโหลกกลับเข้าไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆอัดไปอย่างระมัดระวังนะครับ ให้ ไม่เกิดความเสียหายกับตัวลูกปืนนะครับ ปิด
ทำความสะอาดผิวล้อด้านนอกกันต่อนะครับ แล้วก็พ่นเคลือบเงาเพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกเนี่ยมันติดตามซอกตามดุมตามอะไรได้ให้มันติดได้ยากขึ้นนะครับ ใส่จระบีที่โม่เล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการถอดครับ ก็ทำความสะอาดตัวใบดิสด้วยนะครับ เนี่ยลองดูนะครับ มันจะเป็นคราบดำๆนะครับ ติดอยู่ตามใบดิส ก็มาใส่ขาจานกลับเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการย้ำทอร์กนะครับ ก็พ่นเคลือบเงาสักหน่อยนะครับ เพื่อความฉ่ำวาวนะครับ แล้วก็ทดสอบความลื่นนะครับ ถามว่าลื่นแค่ไหนนะครับ ก็ลื่นแค่นี้แหละครับผม พอแล้วครับใส่ล้อหน้านะครับ แล้วก็ทำการเช็คเบรกให้เรียบร้อยนะครับก็มาไล่หยอดน้ำมันโซ่ทีละข้อนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำยามันซึมเข้าไปในตามข้อโซ่นะครับ แล้วก็ทาแอนตี้สีที่บันไดนะครับ สำคัญมากนะครับ ตอนถอดนี่จะถอดลำบากมากนะครับ ถ้าไม่ได้ทาจระบีเลย ก็มาไล่เช็คเกียร์นะครับ ตรวจสอบความเรียบร้อย ครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนส่งงานครับเรียบร้อยแล้วนะครับ กับงาน Full Service ของทางร้านนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ งาน Full Service ของที่ร้านนะครับ จะเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถึง สองพัน บาทนะครับ ใช้เวลาทำ หนึ่งวันนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากนัดคิวใช้บริการ Inbox มาได้เลยนะครับ